พบกับกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา 6 สปีดกับรุ่น XLT พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษส่วนลด 150,000 บาท สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Ford เกต Channel Ford เจริญนครนะคะ เก๋อยู่กับ Ranger XLT เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะมีการบวกแพ็กเกจนะคะของตัวรถนะคะอีก 40,000 บาทนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เหลือคันนี้คันเดียวนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดนะคะ 150,000 บาท ส่วนรถนะคะลูกค้านะคะจะนำไปเป็นเงินดาวน์นะคะ หรือจะเอาไปลดดาวน์นะคะ พร้อมทั้งนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสดก็ได้ส่วนลดนี้เหมือนกันนะคะ 150,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มีออปชั่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ของตัวรถนะคะ กระจังนะคะ ที่คาดการณ์นะคะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องตะแกรงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ไฟของ XLT นะคะ เป็นไฟ Multi Reflector LED นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบตัว C นะคะ เป็น LED นะคะ ในตัวแพ็กเกจนะคะ ยังสามารถนะคะเปิดไฟสูงให้นะคะ อัจฉริยะด้วยนะคะ มีเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะคะ ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ คันนี้นะคะที่บวกแพ็กเกจเข้ามานะคะไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ อันนี้มีมาจากโรงงานเลยนะคะตะขอลากจูงนะคะ มีให้ 1 จุดนะคะด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ 3 นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีดำด้านนะคะ แม็กและยางนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ เป็นแม็ก 17 นะคะ ตัวแม็กเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะไซส์ยางนะคะ ก็ใส่อยู่ที่ 25570 R17 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ กระจกนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ บันไดขึ้นด้านข้างมีมาแล้ว บันไดขึ้นด้านท้ายนะคะ ก็มีมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ ตัวโลโก้ฟอร์ดด้านท้ายนะคะ พร้อมด้วยกล้อง มองหลังให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์นะคะของรุ่น XLT กันชนด้านท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แพ็กเกจนะคะจะให้นะคะเป็นสัญญาณถอยมาอีก 4 จุดนะคะคอนโซลนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะหน้าจอกลางนะคะเป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ Sync 4A มีด้วยนะคะสำหรับในรุ่นของ XLT นะคะ ช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะคะ มีให้ 1 จุดนะคะ USB 1 จุด Type C 1 จุด เกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดา 6 สปีดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะสำหรับในรุ่นของ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีดำนะคะ ตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็เป็นการสตาร์ทในการกดปุ่มนะคะ ไฟ เปิดปิดไฟหน้านะคะ ก็เป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ ในตัวของกุญแจนะคะ ก็ให้เป็นกุญแจ 2 ดอกเลยนะคะเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ รับชมคลิปนะคะ จบไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในรุ่นของ Cab XLT นะคะ ก็สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรืออยากจะปรึกษานะคะ เกี่ยวกับไฟแนนซ์นะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ มีบริการนะคะ รับจัดให้นะคะ ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ชุดแต่งแบบไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ